สวัสดีค่ะ นักศึกษาได้เรียนรู้การแนะนำตัวเอง ผู้อื่นแนะนำตัวเขาเอง เรียนรู้ประโยคการที่พูดแนะนำตัวเอง และได้อ่านเกี่ยวกับคุณค่าของการมีเพื่อนนานาชาติ ซึ่งนักศึกษาจะสังเกตเห็นว่ามี tense หนึ่งซึ่งเรียกว่า present simple tense มีการใช้มากในเหตุการณ์ดังกล่าวค่ะ ลำดับต่อไปนักศึกษาจะเรียนรู้เกี่ยวกับประโยคที่ใช้ในการสื่อสารข้อเท็จจริง กิจวัตร หรือสภาพที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน เรียกว่า present simple tense ใช้เมื่อบอกนิสัยหรือ habits บอกกิจวัตรประจำวันหรือ daily routine บอกความจริงทั่วไปหรือ general truth บอกสถานที่ที่เป็นในขณะนั้น หรือเรียกว่า states of being ซึ่งประโยค present simple tense นำมาใช้ในการพูดแนะนำตัวเอง เริ่มต้นด้วยประโยคบอกเล่า หรือที่เราเรียกว่า affirmative ค่ะ affirmative ก็คือประโยคที่เป็นประโยคบอกเล่า มีโครงสร้างดังนี้ค่ะ subject ตามด้วย base form ตัวอย่างเช่น I like หรือ she studies จะเห็นได้ว่าโครงสร้างจะมีประธานนำหน้าและตามด้วยคำกริยาที่เป็นกริยาช่องที่หนึ่ง อย่างเช่น I like นะคะคำว่า like เป็นคำกริยาช่องที่หนึ่งค่ะ she studies study เปลี่ยน y เป็น i เติม es ซึ่งคำว่า she เป็นประธานเอกพจน์บุรุษที่สามค่ะคำกริยาที่ตามมาเติม s หรือ es ค่ะ ที่เราใช้ present simple ก็เพื่อที่จะระบุข้อเท็จจริง หรือ to state facts เช่น My name is Alex and I'm from San Francisco. To describe status เพื่อบอกสถานะค่ะ อย่างเช่น I am currently a third year student at I C C S. To describe habits or interests ก็คือการบอกนิสัยหรือความสนใจค่ะ อย่างเช่น I love hiking, reading science fiction novels and volunteering at the local animal shelter. ต่อไปเป็นโครงสร้างของประโยคปฏิเสธนะคะ หรือที่เราเรียกว่า negative sentence มีโครงสร้างดังนี้ค่ะ ประธานตามด้วยคำกริยา do หรือ does not ตามด้วย base form ค่ะ หรือที่เราเรียกเป็นภาษาอังกฤษว่า subject plus do does not plus base form of the verb ตัวอย่างของประโยคอย่างเช่น I do not like. He does not study. To describe the preference, I do not like studying indoor all day. I do not study on Sundays. He does not enjoy working with her.
ต่อไปเป็นโครงสร้างของประโยคคำถามบ้างค่ะ ประโยคคำถามเราเรียกว่า interrogative sentence ซึ่งโครงสร้างจะขึ้นต้นด้วย do does ตามด้วยประธาน ตามด้วยคำกริยาช่องที่ หนึ่ง ที่เป็น base form of verb ค่ะ หรือที่เป็นภาษาอังกฤษก็คือ do does plus subject plus base form of verb ตัวอย่างของประโยคอย่างเช่น Do you like? Does she study? To ask about preferences. Do you enjoy outdoor activities? Do you study on Sundays? Does he enjoy working with her? ต่อจากนี้ให้นักศึกษาทำแบบฝึกหัดและเขียนประโยค present simple tense ตามคำสั่งในแต่ละหัวข้อ Two affirmative sentences about yourself using the present simple tense. นักศึกษาสามารถเขียนตอบตามความเป็นจริง หรือตามความรู้สึกของนักศึกษาได้เลยนะคะ ตัวอย่างคำตอบที่เป็น affirmative sentences ก็คือ I love reading a novel. I live with my parents. I play football with my friends in the evening. I like watching Western movies. ตัวอย่างที่เป็น negative sentence เช่น I do not love reading a novel. I do not live with my parents. I do not work hard on Sundays. I do not go to the college late. ตัวอย่างที่เป็น interrogative sentence อย่างเช่น Do you study on Saturdays and Sundays? Do you study at Phang Nga Community College? Do you like studying English? Do you have much homework? วันนี้นักศึกษาได้เรียนรู้เกี่ยวกับ present simple tense ในเรื่องของการแต่งประโยคบอกเล่า ประโยคปฏิเสธ ประโยคคำถาม และการใช้ adverb of frequency ถ้าหากนักศึกษายังไม่มั่นใจ ขอให้นักศึกษากลับไปย้อนอ่านอีกครั้งหนึ่ง และหมั่นทบทวนบ่อยๆนะคะ แล้วนักศึกษาจะสามารถพูดภาษาอังกฤษได้แน่นอนค่ะ